สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูไม้ในถุงเนาะ มีอะไรบ้างในถุงอันนี้ก็จะเป็น ลีกกับหอมญี่ปุ่น ลีกก็คือกระเทียมนะครับ ลีกก็คือกระเทียมต้นแล้วก็หอมญี่ปุ่น ซึ่งเอาจริงจำไม่ได้แล้วนะครับว่าถุงไหนคืออะไร ช่างมัน รอให้มันโตเดี๋ยวค่อยไปคัดอีกทีนึงก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ เด็ดมาดม อันนี้ มันก็จะมีกลิ่นไม่เหมือนกันนะครับ อันนึงจะเป็นกลิ่นกระเทียม อันนึงจะกลิ่นไปทางต้นหอมนะครับ แต่ช่างมันจำไม่ได้ก็คือจำไม่ได้นะครับ อันนี้ ก็งอกมาพอสมควรนะครับ ก็เน่าไปบ้างอะไรไปบ้างอะช่างมันได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ ไม่ได้เป็นที่นิยมกินกันสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ หอมญี่ปุ่นนี่ก็ เอามาใส่ไข่เจียวก็โอเคอยู่นะ อันนี้ก็นอกจากหอมญี่ปุ่นกับกระเทียมต้นก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูนะครับ ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ได้มา 12 ถุงนะครับ เพาะไว้ได้ เพาะแล้วคัดแยกแล้วก็ย้ายมาได้ 12 ถุง ก็ 24 ต้นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คงไม่ได้ทั้ง 24 หรอก เพราะบางต้นก็เหลือต้นเดียว บางถุงก็มีต้นเดียวบ้างนะครับ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ ก็อันนี้เป็นพริกขี้หนูนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็ใกล้จะลงแปลงได้แล้วนะครับ ก็บางทีก็ มันตัวอะไรก็ไม่รู้มากัดให้เหลือเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยกัดให้เหลือประมาณนี้ก็ไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกันไม่เคยเห็น ก็อันนี้เป็นพริกขี้หนูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เป็น ถั่วพูนะครับ ถั่วพู ก็ของเจียไตเหมือนกันไปซื้อมาจากงานเกษตรแฟร์เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวก็อีกไม่นานก็ใกล้จะลงแปลงได้แล้วแหละ นะครับ ก็โตพอสมควรละ ก็ต้องมารื้อทำแปลงนะครับ บางทีมันก็ขี้เกียจเนาะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่า ช่วงนี้ ฝนก็ตกอยู่พอสมควรนะครับ ดินมันก็ไม่ค่อยจะแห้ง นะครับ แฉะก็แฉะ ถากก็ยากนะครับ ขุดดิน ดินมันก็เป็นน้ำอะครับ ก็เนี่ยครับ ก็เลยใส่ถุงไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวให้มันโตขึ้นสักนิดนึง ค่อยย้ายก็ไม่ผิดกติกาแต่ประการใดนะครับ ถั่วพูก็ ให้ผลผลิตได้ค่อนข้างจะไวแล้วก็นานอยู่พอสมควรนะครับ เป็นปีเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไป ถ้าเป็นถั่วพูหนักนะครับ ก็อายุหลายปีนะ แต่ถั่วพูเบาแบบเนี้ยก็ พอคุ้มนะครับ ก็หลายเดือนอยู่เหมือนกันแหละที่จะเก็บเกี่ยวได้นะครับ ก็ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ